สวัสดีครับผมเฉินหลง ถ้าผมมาเที่ยวเมืองไทยอยากจะให้บอกว่าอะไรดีใช่ไหมครับ ถ้าคุณอยากรู้ก็ลองถามมาดูสิน้าฟัดทุกอย่างจริงไหมครับ โอ้โห ผมฟัดไม่ยั้งจากโพไซดอน ยันซอยนานาสุขุมวิทยกเว้นโควิดอย่างเดียวครับ ผมฟัดจากไอ้หนุ่มหมัดเมาหมัดคันพันมือ และเพราะของผมมันไม่เล็ก ทุกครั้งที่มาจึงต้องใหญ่และไล่ฟัดตลอดนะครับ ผมรอเดี่ยว สิบสาม อยู่นะครับ รอป้าคุณดี ผมไม่ตลกอย่างนั้น ผมทำได้แค่ แจ๊คค่ะ แจ๊คค่ะ ผมชื่อแจ็คมากับสู้แล้วก็มากับฟัดเงียบเป็นไง พอจะเป็นดาว ติ๊กต็อก กับเขาได้ใช่ไหมครับ โครงการขอตังค์หน่อยติดอันดับ ยี่สิบ เศรษฐีหรือเปล่าครับ โอ้ไม่ เสียงสูงเชียวไม่โดนนะครับ แต่ถ้าลุงกล้าขอผมก็กล้าให้ ถ้าใครอยู่ใกล้ลุงไปบอกนะว่าผมพูดแบบนี้ ตอนนี้ผมทำได้แค่ ขอไปแจกโจ๊กไม่ให้ถูกจับก่อนดีกว่านะครับ
เหนือสิ่งอื่นใดผมกับทุกคนในสภาไอ้ทุกคนในทีมตั้งใจจะลดค่าเหนื่อยเพื่อช่วยเหลือพนักงานของสโมสรให้ผ่านพ้นช่วงโควิดนี้ไปให้ได้นะครับเราเองก็หวังว่าบอลจะกลับมาเตะให้ได้ในช่วงมิถุนายนอย่างที่ข่าวเขาว่าจริงๆเพราะช่วงนี้ผมก็เหี่ยวแล้ว
ได้ข่าวว่าพี่เพิ่งจะได้ลูกคนที่สองแบบนี้จะออกไปฉลองที่ไหนไหมครับพี่มุ้ยครับ
มุ้ยพ่อมึงดิกูโอบาเมยองบอแมนมุ้ยธีรศิลป์แดงดาเด้อคงไม่ได้ออกไปไหนหรอกช่วงเคอร์ฟิวนี่พี่ตำรวจเขาโหดจัดประหลัดบอก
อ้าว โหดครับโหดถ้าไม่ทำตามตำรวจบอกรับรองจะตอกด้วยกระบองจะต้องเจอแบบนี้
โอ้ยดีโอ้ยโดน
อืมอืมอืม
โอ้ยเสร็จแล้วล่ะอพอแล้ว
อืม
โอ้ยอย่าเอากระบองมาเขี่ยไม้เสียบลูกชิ้นดี
อืม
หรือตัวเองต้องการแบบนี้
อืมอย่าหันก้นมาเดี๋ยวกระบองเหลือง
เนี่ยทำเป็นไม่เคย
กูกลัวว่าจะไม่ติดโควิดกลัวใครจะติดกระบองขี้พี่เขาเนี่ย
<laughs> เอาเข้าเรื่องเราดีกว่านะครับฝั่งเชลซีของคุณเนี่ยได้ฮาคิมซีเยกจากอาแจกมาล่วงหน้าเลย
ฮะ
รู้สึกยังไงบ้างและคาดหวังอะไรกับตัวเขาบ้างครับ
อืมอืม
อย่ากระตุกหน้าครับต่อภาษาคนครับ อย่าพยักหน้าอย่างเดียว
รู้สึกเสียใจมั้งได้แข้งดีมาขนาดนี้เนี่ย
อ้าวกวนตีนแล้วก็เผื่อเขาปรับตัวลำบากไงพี่แฟรงค์
<laughs> ไว้ใจผมเถอะผมรับปากว่าจะดูแลเขาอย่างดีเลยขอแค่เขามั่นใจแล้วก็มีฟอร์มที่ดีเป็นพอแล้วผมจะเค้นฟอร์มเก่งๆของเขาออกมาเพื่อไม่ให้ใครมากล่าวหาว่าเขาเป็นนักเตะกระจอกนะครับอยากกินอะไรก็บอกพี่จะให้เดลิเวอรี่ไปส่งดูดิทีมก็รวยรวยมึงหัดเจียดเงินมาบริจาคสร้างถนนเข้าสนามใหม่ทีนะแม่งทางวิบากมากเลยอย่างกับสนามมอเตอร์ครอสแม่งเอ้ยข้าวที่มึงสั่งวันนี้ไม่ได้แดกแล้วล่ะแค่กูมีชีวิตรอดกับบุญแล้วโอ้โหดูสิซ่ากูลดความตายพวกมึงก็อดตายไม่ได้กินข้าวกู
ถ้ามึงอยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอย่าตกใจแค่อยู่ในบ้านหัดล้างมือไม่จับมั่วซั่วแล้วก็อยู่บ้านบ้างไอ้พวกเวรไอ้แม่ ไอ้กรวย นี่ไม่ใช่เวลาจะมาเสี่ยงแหกตาดูบ้างมึงไม่ได้อยู่ในบ่อนนะไอ้แม่ ยากตรงไหนที่อยู่บ้านและชวนเมียมึงเต้นเจนนุ่นโบ ได้ถ้ามึงอยากตี้กับเพื่อนๆกันอยู่ไอ้ แอปในมือถือเยอะแยะแม่งก็ใช้ไปสิวะ ตราบใดที่ค่าไฟบ้านมึงยังไม่แพงไอ้ อ้อขอบคุณผู้เสียสละทุกคน รวมไปถึงผู้บริจาคกันทั่วหน้า ถึงตอนนั้นถ้าโควิดหายจะได้เที่ยวกันอย่างสบายใจ ไม่ต้องอ้วนตายอยู่กับบ้าน <laughs> ไอ้แม่เยส
กด See First เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป ติดตามภาคนรกสุดฮาพร้อมคอนเทนต์วาไรตี้มันๆ ได้ที่ไลน์แอดภาคนรก และกด Subscribe ได้ที่ YouTube ช่องภาคนรก Channel